โอ้ยมื้อนี้ก็ฮ้อนเถอะวะ โอ้ยมื้อนี้ก็ฮ้อนเถอะวะ โทรหาเสี่ยวชวนไปเล่นน้ำมันนะ
ฮัลโหลมีหยัง
ฮัลโหลหมอมึงอยู่ไส
ตอนนี้กูมาส่งแม่อยู่กำลังสิเมื่อ เป็นหยัง
โอ้อย่าฟ้าวเมือเด้อกูว่าสิชวนมึงไปเล่นน้ำ มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนชวนบักคิมไปนำเด้อ
เคเคเดี๋ยวไปหาบักคิมก่อน
โอ้คือเบื่อแล้ววะ
คิมเพื่อนมักชวนเล่นน้ำ หยุดมองว่า จอยมึงเล่นบ่เล่นมึงก็ไปคือเก่าไปขึ้นรถ
โอ้ไปก็ได้
ตื่น ไปไปเล่นน้ำ
มาเฮา
เอา
ไปกูสิพาไปเล่นน้ำหม้องใหม่บ่ไปละหม้องเก่า
เคเค บอกกูขึ้นไปหาไอ้รถเด้อ
เออเออเดี๋ยวกูนำไป โอ้ยวันนี้ก็เย็นดีเขาวะ เฮ้ยเสี่ยวเฮาไปกินตำบักหุ่งกันวะ
ไป
เออเดี๋ยวกูไปขอเงินแม่กูก่อน อีแม่ขอเงินแหน่
เอาไปเฮ็ดหยัง
ไปซื้อตำบักฮุง
เอาจักบาท
เอาสี่สิบบาท
ผู้งานว่าเฮ็ดมีแต่เล่นเอาเอาไป
โอ้ยอ้ายมาซื้อตำบักหุ่งกับน้องอีกแล้วบ่
บ่ครับมาซื้อกับน้องคำแก้ว
อ้ายสิเอาแบบใดแบบเผ็ดหรือแบบน้อง
แบบแซ่บๆคือจั่งน้องคำแก้วอะครับ
โอเคจ้า
เฮ้ยยายยายเจ้าเบิ่งอีสองโตน่ะขนาดจะแม่นมันหีเขี้ยวค่ะ
กูก็ว่าซั่นละเว้ยสะดีสะดีค่ะแล้วเบิ่งเอื่อยมันมือหนึ่งกูเห็นซ้อนท้ายไปกับผู้บ่าวพูนอยู่โคกพุ่นจะไม่ไปเฮ็ดอิหยังกันดอก
ก็จะแม่นโพดโพดเนาะพ่อแม่มันก็จะแม่นมาบอก
กูว่าซั่นแหละแล้วเบิ่งแหน่แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่เฮ็ดอิหยัง จอบแต่สิพาหลอกแต่ผู้ชายอยู่หั่นกูละเงือดไหล
บอกมาแล้วข่อยกระตูนไปหาเฮ็ดเวียกข่อยดอกยาย
ปากก้อนตำบักฮุงแซ่บๆกับบักฮามักเคยหรือบ่
บ่ได้ดอกจ้าตำบักหุ่งแซ่บซื้อแนวอ้ายมักเคยแล้ว
เสียใจด้วยนะจ๊ะ
บ่เป็นหยังครับ
เอ้า ผู้ใดเป็นหยังอ่ะ เอ้า หมู่กูตัวนี้ เป็นหยังเพื่อน
บ่บ่เลือกกูเพื่อน
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
หน้าตาคือมึงนี่หาเอาใหม่
ปลายฟ้า ให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางอ้ายมีความ สุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอา ไว้ คงบ่แม่นอ้ายสิพาเจ้ายา
แต่แซ่บกว่าบักมาเคอ
ครับ
มา
เอ้า มึงบ่เสยผมเนี่ย
กันหนุ่มยังหัน แล้วสิไปลามั่วบ่
อันนี้กดไปส่งมันบอก
ไหม